ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ควรอยู่กับบ้าน ไม่ออกไปที่ไหน ไม่ออกไปในพื้นที่เสี่ยง หรือถ้าเด็กๆออกไป เด็กๆก็อย่าลืมทำไมคะ ใส่แมส แล้วก็ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะคะ อย่างเครื่องเล่นแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ควรที่จะงดไปเล่นนอกบ้านก่อนนะคะ เพื่อเป็นการลดการเสี่ยงต่อการเกิดโรคโควิดค่ะ นอกจากวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอาการของโรคโควิดแล้วนะคะ คุณครูยังมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ พร้อมที่จะรับชมรับฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย